อืมมันไม่กรอบอ่ะ โอ้
เงียบก่อนเงียบก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเยลลี่ห่อไอติมกัน มาเลย แกะ หอมอ่ะ นี่ มดถือกล้องให้เอา นี่
ว้าวข้างใน ขอชิ้นหนึ่งพอ
อะไรชิมก่อนเดี๋ยวก็หมด
พอ
จะชิมเหรอ
ชิ้นขอชิ้นหนึ่งพอหากันไป
ฮะ
มันหายกันไปแหละพอวะ
เอา หมดก่อนละ ฟินไหม
เดี๋ยวกระตุกนะคะเพื่อนๆ ดูแม่ทำนะครับทำไม่สวยครับ
ไม่ทำยากนะ นี่หน้าตา น้องโบ๊ทถือกล้อง ไม่รู้ได้เรื่องหรือเปล่า นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลอกเทปกันอีกที
แล้วไม่เป็น
โบ๊ทถือโทรศัพท์ไม่ได้เรื่องก็ ตั้งกล้องถ่ายตัวเองค่ะ นี่อืม เละเทะหน่อย มันเหนียวอ่ะ นี่ แกะ มีสองลูก
ไม่ใช่ได้แล้วค่ะ
นี่โบ๊ทดู ว้าวไอติมโมจิ ไอติมนี่ใช้ได้ไหม อุ้ย <laughs> มันเป็นโมจิ รอดไหมหนอ โอ้ยกระดาษติดอีก โอ้ยมันเละแต่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็น
ทางวัดเนี่ยพระพุทธรูปแม่งลอยน้ำอ่ะทางวัดแม่งโจรไปเผา แต่นั้นไม่นานเลยว่ะเพราะทางนี้เราเพิ่งซื้อของรองเท้าเลย
แช่ตู้เย็น โบ๊ทไปแช่ตู้เย็นห้านาที นี่ห้านาทีดูดิแข็งไหม
เพื่อเป็นเครื่อง
เฮ้ยมันแข็งฟังเสียงฟังเสียง ได้ยินไหม
เพื่อเอาไว้
โอ้ยอาแม่น้ำตา
แข็งมากโอ้ยนี่เราจะเอาให้ทุกคนฟังว่ามัน กรอบมาก นี่อ่ะโหลองกัด กินเลย อ่า <laughs> เดี๋ยวเออฟันหน้าหลุดแน่ ไหนแม่ลองชิมบ้าง อีกยังมั้ย
Yummy.
เมื่อกี้ผมว่า ผมวิ่งมา
อืมมันไม่กรอบอ่ะ โอ้
เงียบก่อนเงียบก่อน อ้าวผมฝากไปเก็บครับ
อร่อยแต่ไม่กรอบ